ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเมือง Tam Dao ท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูนะฮะดูไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศเวียดนาม อ่าตอนนี้เมืองนี้นะเป็นเมืองที่คนปลูกไม้ฮวงหัวลี่เยอะที่สุดแล้วนะครับและเป็นต้นกำเนิดของไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศเวียดนามนะครับ
ใช่
ที่เห็นแต่ละต้นนะมูลค่าหลักแสนบาทท่านผู้ชมหลักหมื่นหลักแสนหมื่นบาทนี่คือเรื่องธรรมดามากคุณฝน
คะ
ต้นละเป็นล้านก็มีใช่ไหม
มีค่ะ
ต้นละเป็นล้านเป็นล้านบาทเลย
เป็นล้านบาทค่ะ
เมื่อวานนี้เราไปดูต้นละสองล้านกับสามล้าน
ต้นแม่สิบเจ็ดล้านเมื่อวานไปดูแล้ว
สิบเจ็ดล้านบาทเออสิบเจ็ดล้านบาทนี่อายุเท่าไหร่นะ
ใช่ สี่สิบปี
สี่สิบปีนะครับ โอ้ถือว่าสุดยอดนะท่านผู้ชม หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะที่ว่าอยู่ที่จริงก็อยู่แถวชนบทนะไม่ได้อยู่ในเมืองตัวเมืองนี่ครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยอันนี้ขายได้หรือยัง
ขายขายได้แต่เขาไม่ขายหรอกค่ะ
เขาไม่ขายคือยิ่งโตยิ่งแพง
ใช่ค่ะ
ให้มันได้ราคาเยอะกว่านี้
ใช่
นะครับ
Tí đất người ta cũng gài cây. <laughs> Đấy.
เห็นไหม
Tí đất này gài cây.
ที่ที่นี่มีที่ดินนิดเดียวเขาก็เอาลงอ่ะ
นี่นี่นี่ ท่านผู้ชมดู ที่ดินนะครับจากจากตรงนี้ไปเนี่ยแค่สองเมตรสองเมตรไม่ถึงนะเมตรเดียวนะ ริมรั้วเองริมรั้วข้างกำแพงเอาจริงๆนะไปขายเนี่ยต้นนี้กี่แสนเนี่ยหลายแสนไหม
ใช่ริมรั้ว
ได้ไหม ถ้าตีตีเป็นเงินไทย
ต้นนั้นเหรอ ได้
เนี่ยเนี่ยท่านผู้ชม
น่าจะถึงถึง
ผมอยากให้เห็นนะว่าพื้นที่แค่นี้เองเขาปลูกท่านผู้ชม
ใช่
พื้นที่แค่นี้ติดกำแพงแค่นี้แต่ถามว่าต้นนี้มูลค่าเท่าไหร่ถ้าประมาณประมาณ
ก็ น่าจะเป็นแสนขึ้นมาแล้วค่ะ
เป็นแสนบาทเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับที่เราไปดูที่บ้านของเศรษฐีเมื่อวานนะมัน มันเป็นแสน ต้นละแสนกว่าบาทท่านผู้ชมนี่
เขาซื้อแสนถึงสองแสนอะเศรษฐีเมื่อวานอะ
หนึ่งถึงสองแสนบาทท่านผู้ชมนี่นะพื้นที่แค่นี้เองหนึ่งถึงสองแสนบาทเอาพูดง่ายๆเนี่ยปลูกปลูกผักไปสิบปียังไม่ได้เลยเนี่ย ปลูกไม้อย่างอื่นสิบปียังไม่ได้เลยเนี่ย
อันนี้เขาปลูกเป็นรั้วเป็นรั้วเลย
ปลูกเป็นรั้วใช่แต่รั้ว
ก็เศรษฐีเมื่อวานอะ เขาปลูกตอนที่ทั่วโลกดิ้นรนกับการโควิด แต่เขาอะลงทุนไปปลูก
อ่ะ
ปลูกฮวงหัวลี่
เขามาปลูกของแพง ไอ้นี่ก็ต่อไปก็หลักแสนแน่นอนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่นี่อาจจะหลักหมื่นนะ หลักหมื่นอยู่
ตอนนี้ยังเป็นหมื่นอยู่
เป็นหมื่นอยู่แต่ต่อไปก็เป็นแสนแน่นอน
นะ
ท่านผู้ชมครับผมอยากให้เห็นว่าฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นเห็นไหมบ้านหลังนี้เนี่ยคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่มีตังนะ นี่นะครับ คุณฝนอันนี้คือขายไม้ฮวงหัวลี่แล้วสร้างไปเลยใช่ไหม
สองต้น
ขายไม้ฮวงหัวลี่สองต้นท่านผู้ชม
เห็นเห็นเท่าแกบอกว่าขายสองต้น
ขายไม้ฮวงหัวลี่สองต้นนะฮะ สร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ สุดยอดและหน้าบ้าน
ชีวิตคนที่นี่ก็ ทำนาแล้วก็ปลูกฮวงหัวลี่ค่ะ
ที่จริงเขาไปทำอาชีพอย่างอื่นเขามีเขามีอาชีพมีทางทำมาหากินอยู่แล้ว
ใช่
แต่พูดถึงไอ้ตัวนี้คือเป็นเงินออมก้อนหนึ่งที่อยู่ในบ้านประเทศไทยนะครับเราปลูกไม้หูกระจงอินทนินปลูกให้มันได้ร่มแต่ของเขาเนี่ยปลูกให้มันได้ร่มและได้ตังค์ด้วย
ใช่ค่ะ
ได้ตังค์ด้วย
แล้วตังค์ไม่ใช่ตังค์น้อยๆตังค์เป็นล้านต้นเป็นล้าน
สามต้นสร้างบ้าน
เนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องใหม่เห็นไหมบ้านหลังนี้ก็หลังใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยคนปลูกไม้ฮวงหัวลี่
ติดขอบบ้านเลยติดขอบซีเมนต์เลย
เนี่ยขนาดเขาปลูกบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชม ต้นที่เขาปลูกให้มันได้ร่มเนี่ย ร่มรื่นมากนะหมู่บ้านแถวนี้มันยังเป็นเงินเป็นเงินแสนนะฮะนี่เงินแสนเลยแหละ ที่เราไปดูมานี่บ้านหลังเล็กหลังน้อยท่านผู้ชม หลังเล็กหลังน้อยก็เป็นเงินหมด
ถึง ตอนนี้ถึงบอก ให้ความหวังกับลูกสาวเอาไว้ว่า
Anh đi đâu hả?
ที่ลา
Cho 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 em lấy cái cái đó coi.
ในเฮี้ยนหลังสิบล้านเดียว พ่อขายไม้
Lấy cái cái ở đứng trước rồi.
ฮวงหัวลี่ก่อน
ครับหลังนี้เรามาดูเมื่อวานนะบ้านบ้านหลังนี้นะครับมีต้นสามล้าน บาทนะ
Ôi, cần gì phải đón.
สามล้านบาทเลย ต้นที่อยู่รอบๆเนี่ยหลักหลักแสนหลักล้านนะคุณฝน
คะ
ต้นนั้นสามล้านใช่ไหมที่เราดูเมื่อวาน
ใช่ค่ะต้นนั้นสามล้าน
ใหญ่มากท่านผู้ชม นี่แหละเห็นไหมว่ามันเป็นมูลค่าเพิ่มนี่แพงกว่าที่ดินอีก วางรถนิดนึงนะครับระวังรถนิดนึง วันนี้เรามา
ไปทางขวานะคะ
เดินขวานะเดินขวานะครับ วิ่งขวากัน
ต้นสิบเจ็ดล้านอยู่ตรงนู้น
คุณฝนอันนี้ไม่ใช่ตัวเมืองแบบตัวเมืองที่มันเจริญใช่ไหมนี่คือเป็นชนบทของเขา
ไม่ค่ะ ไม่ นี่แตะกอนเขาจนด้วยซ้ำนะคือชี
อ่าอยู่ในชนบทพูดง่ายๆ
ใช่ แต่ตอนนี้ชีวิตหลังๆนี้ปลูกฮวงหัวลี่แล้วก็หายไปแล้วดูบ้านเขาเลย
สังเกตดู อ่าฮวงหัวลี่ทั้งนั้นเลย
ปลูก
สังเกตดู
ปลูกบ้าน ตอนที่ โควิดหมดเลยอ่ะ
ครับ เออช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจธุรกิจอย่างอื่นซบเซาหมด
ใช่
อ่าต้นนี้สิบเจ็ดล้านบาทนะท่านผู้ชมที่เราดูเมื่อวานนี้นะฮะเราดูไปแล้ว
สิบเจ็ดล้านเนี่ย ต้นแม่สี่สิบปีเนี่ย
อายุสี่สิบปีนะครับต้นนั้นน่ะสิบเจ็ดล้านบาทหมู่บ้านนี้จากจากที่ไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
นะก็วันนี้
จากที่ทำนาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ทำนาธรรมดาไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ปลูกไว้ข้างๆนิดๆหน่อยๆ
แล้วเขาก็ตามกันปลูกเพิ่มปลูกเพิ่มแล้วก็ตอนขายได้เขาก็ปลูกแล้วก็ก็ทำนาต่อ
ครับ แล้วทำไมทำไมหมู่บ้านอื่นไม่ปลูก
หมู่บ้านอื่นเหรอ
อยู่ใกล้ๆนี่ออกไปอีกนิดเดียวเขาก็ไม่ปลูก
เขาก็ไม่เชื่อก็มีไงคะ
เขาไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเยอะ
ไม่เชื่อว่ามันจะขายได้ไม่เชื่อว่ามันจะแพง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วไม่มาดูบ้านแถวนี้อ่ะ <laughs> บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารกันเขาขายกันเขารวยกันนะฮะท่านผู้ชม
เขาก็เอาข้ออ้างนู่นนี่นั่นไงมันฟอกเงินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ
ขายยาบ้ามั่ง
คิดว่าฟอกเงินอย่างอื่น
แต่รู้ไหมขายยาบ้าที่เวียดนามอ่ะ หนึ่งกิโลก็โดน ประหารชีวิตแล้ว
ประหารชีวิต
ใช่
เมืองไทยทำไมไม่ประหารบ้างอ่ะมันเยอะเกินละ
ไม่มีแล้ว
เนาะ
โอ้กฎหมายที่นี่แรงมาก
กฎหมายที่นี่แรง
<laughs> ลดลดโทษอย่างเดียว
ไทย เมืองคนใจดีคุณธรรมสูง
นี่นี่ท่านผู้ชมดูบ้านหลังนี้ครับเห็นไหมเนี่ยบ้านชนบทนะอยู่ในชนบท แต่โอ้โห
เพิ่งปลูกโมเดิร์นอ่ะ
เนาะนี่ก็ ไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นนะครับไม่มีหลังไหนไม่ปลูกฮวงหัวลี่เลยนะที่เราเห็นเนี่ยรอบๆเนี่ยแพงมากสวยงามมากท่านผู้ชมเป็นธุรกิจที่มันน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคุณฝนในประเทศไทยมันก็จะมีหมู่บ้านแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายตอนนี้เกิดแล้วนะแต่ว่าถึงเขาจะยังไม่ทันเขายังไม่ได้ขายไม้
ใช่ ยังไม่ทันจะได้ขาย
เขายังไม่ได้ขายไม้แต่มันเกิดขึ้นแล้ว แน่นอนว่าวันหนึ่ง วันหนึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน
นี่ไง
ลุงคนนี้ก็ไปแซะไม้นะครับ
คนที่ไป ไปแสะ
ลุงคนนี้ขับรถไปเนี่ยมาแซะไม้ คุณเอกดูแฟนดูฝั่งนู้น ที่คุณเห็นเป็นทิวเป็นแถวตรงนู้นนะไม่ได้มีอย่างอื่นเลยไม้ฮวงหัวลี่ล้วนๆเลย
ไปดูไหม
ฝั่งนู้นน่ะเห็นไหม ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เขา ปลูกกันจริงจังมาก
Cái này anh thuê đất thôi thôi.
Hả?
Đất ngoài này nè.
Đất ấy, đất để làm bầu này.
Dạ.
อันโน้นนี่ใช่หมดเลย
ใช่ใช่หมดเลย
ใช่ทั้งหมดเลย นี่นะครับนี่ก็ฮวงหัวลี่นะดูดูป่าตรงนี้เห็นไหม แค่นี้ยังได้ตังค์เลย
ผมไม่มีที่ว่างข้างล่างก็ยังเพาะไม้อะไร
ระยะระยะที่ปลูกดูท่านผู้ชมดูดีๆอ่ะสองเมตรสามเมตรแค่นั้นเองเห็นไหม
ก็ไม่ไกล
เขาปลูกได้ไหมแต่ว่าของเราเนี่ยเราให้ปลูกสี่เมตรดีกว่าเพราะว่ายิ่งโตมันก็ได้ยิ่งมูลค่าเพิ่มสูงถ้าจะมาใกล้ขนาดนี้มันใช้เวลานานเนาะอาจจะ
ของของเรามันจะโตไวกว่านี้
ของเราโตไวกว่านี้ สีไม้ลายไม้ด้วยอะไรด้วย แต่สังเกตดูนี่เห็นไหมสี่เมตรนี่ผมว่ามันโอเคที่สุดละไปดูในจีนก็สี่เมตรนะครับดีที่สุดในในในเวียดนามนี่ตอนนี้ทางภาคใต้ก็ปลูกกันเยอะไหม
ก็ปลูกเยอะค่ะ เมื่อวาน เมื่อเมื่อวาน เมียเท่าแกส่งไปสองล้านต้น
โอ้โหสองล้านต้นเลย
มีคน เศรษฐีที่ ห่างกับที่นี่สองร้อยกิโลนะ เขาปลูกเยอะเป็นล้านต้น แต่ว่า
อืม
ปีปลูกตั้งแต่ปีสองศูนย์สิบสาม
ครับ
ตอนนี้เท่าแกขอซื้อแล้วเขายังไม่ขาย
ยังไม่ขายเลย
ยังไม่ขาย
คนมีตังก็มีเรื่อยๆใช่ไหมคนมีตังมีแล้วมีอีก
ใช่ คนเขาเชื่อว่าเวลาปลูกเขาหรือว่าใส่เขาอ่ะชีวิตก็จะดีขึ้น
ครับ
ไล่ไล่ที่สิ่งที่ไม่ดีอ่ะออกมาจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีขึ้น
มันไม้ไม้พยุงว่ามันเป็นพญาไม้
ใช่ค่ะ
เป็นไม้มง
เนี่ยครับท่านผู้ชมใช่
ไม้มงคล
แล้วมันจะพยุงเราอยู่
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ทุกที่
เวเวลาเวลาเราใส่ใส่ กำไรวงหัวลี่นะ
กำไรที่เป็นไม้ฮวงหัวลี่
เขาไม่อยากคาดเอ่อคาดแบบพวกสีอะไรอย่างเนี้ยกันอ่ะ เพราะว่ากลิ่นอ่ะกลิ่นฮวงหัวลี่จะออกมา อันนั้นน่ะ ที่เขาเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะ ไล่ได้แบบสิ่งที่ไม่ดีออกมาจากใช่
จะเป็นสิ่งที่คุ้มครอง
อ่า
ค่ะ คุ้มครองเรา
มันจะดี
ก็เลยเราก็เห็นเวลาอันนี้ใช่ไหม เขาไม่ได้ครอบสีเยอะ เขาจะไว้อย่างนี้แหละ
เนี่ยครับคุณฝน ดินแบบนี้ที่เขาว่าปลูกปลูกสวยงามมากนะครับดินแบบนี้ในเมืองไทยเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเราเยอะมากครับ
มีหน้าเขาถึงบอกว่าเนี่ยที่เท่าแก่เจืองบอกว่าในประเทศไทยอ่ะเราปลูกได้สีสวยมากยิ่งสีแดงๆเข้มๆอย่างนี้มันทำให้แก่นไม้สีเข้มไปด้วยนะมันมีน่าจะมีธาตุเหล็ก
ใช่ ใช่
ที่มันเป็นสนิมเหล็กอ่ะ
บ้านเขาเอิ้นดินลูกรังเนาะ
มันทำให้สีมันแดง
น่าเป็นดินเขาแถวบ้านศรีสะเกษเลย
นะครับ ถ้าดินแถวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับดินประเทศไทยอย่างนี้เลยทั้งนั้นเลย
อืม
สุดยอดสุดยอดอันนี้อันนี้ค้นมาจากที่อื่นใช่ไหมครับเนี่ย
เยอะมาก
ค้นมาจาก ป่าอยู่ข้างหลังอะแถวๆเนี้ย
แถวๆเนี้ย ครับ
ขนเอาดินดีมาใส่ โอ้ดินบ้านเราไม่ต้องขนเนี่ยมีอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่ก็เป็นแปลงเพาะนะฮะ เยอะแยะเลยท่านผู้ชม แปลงเพาะของที่นี่ อ่าคุณเอกดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ นี่แหละผลงานผลงานของไม้ฮวงหัวลี่นะครับ นี่ก็พ่อค้าไม้ฮวงหัวลี่นะ มีตังค์ทั้งนั้นนะครับพ่อค้าไม้ฮวงหัวลี่ บ้านหลังใหญ่อลังการแบบนี้ทั้งหมดท่านผู้ชม ใครบอกว่าปลูกไม้
เมล็ดที่ไม่ใช่แม่พันธุ์นี่เขาไม่เอาไม่เอา
ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แล้วแล้วไม่รวยไม่มีตังค์นะ
เอ่อส่วนใหญ่ที่นี่อ่ะเขาจะเอาเมล็ดที่
ที่คัดแม่พันธุ์แล้ว
สิบกว่าปีขึ้นไป คือถ้าอายุน้อยๆอ่ะเขาไม่เอา
อ๋อต้นแม่พันธุ์ต้องอายุมาก
ใช่ อายุมากๆก็ยิ่งดี
ส่วนหลังนี้ก็บ้านเท่าแก่เจืองนะครับดู ฝั่งซ้ายมือเนี่ยบ้านเท่าแก่เจือง อย่างบ้านพ่อค้าไม้นะครับรวยกันทุกคน ยอดนะฮะ เราก็อยากให้มีแบบนี้ในประเทศไทยนะ ลงรับซื้อไม้บ้าน อ้าวมาถึงถึงแล้วนะครับ ถึงบ้านเท่าแก่เจือง นี่แหละครับ
มีต้นสี่ร้อยกว่ากิโลอ่ะ
สองล้านบาท สองล้านบาท จะไม่รวยได้ไงเนาะ สองล้านบาทสุดยอดจริงๆ
ถ้าเท่าแก่ยกให้อะเอาไหมเนี่ย คิดอยู่
โอ้โห ไม่กล้ารับ ไม่ไม่กล้ารับหรอกเยอะเกิน เยอะเกินสองล้านบาทอย่างนี้เลยท่านผู้ชมสี่ร้อยกิโล
ๆเก้ามามาด้วยกันเก้าคนต้องแบกเอาเลยอ่ะ
แบกยังไงอ่ะ
แบกได้แบกเอา
นี่เมื่อวานเมื่อวานยังมีคนถามอีกนะเมื่อวานมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าสี่ร้อยกิโลถ้าไม่ชั่งให้ดูไม่เชื่อ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ขนาดนี้ยังมีประเด็นอีกนะ มันไม่สี่ร้อยกิโลแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะมาเอาตาชั่งมาตั้งแล้วก็มายกให้กันดูง่ายๆเอาจริง
บอกเขาอ่ะไม่เชื่อเหรอ
มันไม่ได้ง่าย ไม่เชื่อ
ซื้อตั๋วมาเถอะ
ถ้าไม่เชื่อขนาดนั้นซื้อตั๋วมาเถอะ
ไม่รู้จะพูดยังไงละซื้อตั๋วมาเถอะ
ซื้อตั๋วมาดูสอง
เอาเมื่อวานผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยเมื่อวานอ่านคอมเมนต์ดูถ้าแน่จริงก็ชั่งชั่งให้ดูให้เห็นกับตาอะไรอีกมัน
ใช่ ซื้อตั๋วมาดูเนี่ย คนก็จริงเนี่ย
มันไร้สาระเลยสี่ร้อยกิโล
คุณโต้งดูดูดูกิ่งนี้ ว่า
แบกแบกขึ้นไหมเนี่ย
อ่ะ
เอาเอาเปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบให้เห็นดู
เออนี่นี่นี่มาเปรียบเทียบดูนี่เอาต้นท่อนเล็กๆนี่เอา
ขนาดท่อนเท่านี้กี่โลเปรียบเทียบดู
เอาดูดูดูตาช่างก่อนนะครับ
นี่สี่ร้อยกิโลกับ
จ้า
ดูตาช่างก่อนนะครับอ่ะดูตาช่างก่อนนี่เล็กๆประมาณสองเมตรมั้งนี่
เท่าไหร่ เอาไม่ถึงสองเมตรอ่ะ
ถึงไหมสองเมตร
สิบ
เท่าไหร่
สิบ
สิบสาม
สิบสามโล
ท่อนขนาดนี้สิบสามอันนี้
สิบสามโล
โอเค
เท่ากับขาเรานะ
เข้าขาอีกสิบสามกิโลแล้วนี่
ใช่เท่ากับ
เขาเรียกว่าคนปิดหูปิดตา
อ่ะไปดู
ก็
อันนี้แค่กิ่งตรงนี้มันก็หนักจะตายอยู่แล้วเนี่ยหนักมาก
ก็
แบกขึ้นไหม
คนที่ไม่อยากเชื่อต่อจะพูดอะไรเขาก็ไม่เชื่อหรอก
เอาแค่ขยับแค่ขยับยังไม่ขยับเลยเนี่ย
ก็ปล่อย ก็ปล่อยให้เขาอยู่อยู่กับไป
โอ้แบกไม่ขึ้นแล้วครับ
วัด
นะ
โอ้ยาอยา
ดูกอดนะกอดอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมกอดเต็มเต็มกอดเลยนะเนี่ย โอ้นี่หน้ากว้างขนาดนี้ไปทำโต๊ะได้
ใหญ่กว่าตัวหนู
นะสบายเลย ทำโต๊ะสบายสบายเลยเนี่ยเขารวยกันทั้งหมู่บ้านเมื่อกี้เราเดินเราเดินมาจนเหนื่อยเดินนิดเดียวนะถ้าเดินครบทั้งหมู่บ้านเนี่ยมันมันเป็นหมู่บ้านในชนบทที่มีความเป็นอยู่ดีมาก
ใช่ค่ะ
ดีกว่าชนบทในเมืองไทยเยอะปลูกตัวเนี้ย
ขอดูนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ผมมีหมู่บ้านหนึ่งที่ผมไปส่งเสริมได้ประมาณพันต้นตาม
และจะเป็นแบบนี้
แบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
รับรองว่าในอีกห้าปีหกปีเจ็ดปีข้างหน้านะ
ปลูกได้สองปีแล้วครับแบบนี้เลยครับ
โอ้ที่ถ้าเขาขายไม้ได้เนี่ยมันก็จะเหมือนหมู่บ้านนี้เลย
เป็นหมู่บ้านเลยครับเป็นหมู่บ้านเลยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่อำเภอสนม
หมู่บ้านเงินล้านด้วยฮงวลี่
ใช่ ปลูกเยอะมาก ตามรั้วนะครับตามรั้วตาม
ใครยังไม่มั่นใจก็ติดตามชมต่อไปนะครับ ดูมาแล้วห้าปีปีที่หกก็ดูต่อไปอีกปีที่เจ็ดดูต่อไปดูไปจนครบปีที่สิบเขาขายไม้ขายไม้เสร็จเรียบร้อยมั่นใจเมื่อไหร่ค่อยปลูกอันนี้ไม่ผิดนะครับไม่ผิดถูกต้องนะตามนั้นเลย
แต่เราได้ขายแล้วนะ
ขายไม่เป็นไรครับอ่า
เราได้ขายแล้ว
คนดูดูให้มั่นใจก่อนนะดูให้มั่นใจดูต่อไปท่านผู้ชมติดตามต่อไปหงมู่ไทยแลนด์อยู่กับความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงทั้งหมดทุกอย่าง วันนี้จนเกิดหงมู่เวียดนามขึ้นมาก็เพราะเพราะเราไม่หยุดนิ่งฮะเราไม่หยุดนิ่งเราไม่อยู่กับที่เราพาท่านผู้ชมปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามวิธีการแล้วก็ขายได้จริงด้วยสุดท้ายมานะครับขายมันได้จริง คุณฝน
ค่ะ
พูดไปพูดมาบางทีก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันไม่ไม่ได้เหนื่อยกับการทำงานนะเหนื่อยเหนื่อยกับยังมีคอมเมนต์
ความรู้สึกความคิดคน
ไอ
ไม่คนคนบ้านหนูเวลาเห็นคลิปหนูไปดูต้นไม้ที่นี่อ่ะ
ครับ
คนเขาจะสั่งซื้อมาจากเถ้าแก่เจืองก็มีเยอะนะแต่คนที่ไม่เชื่อแบบโหไม้อันนั้น
ครับ ไปขายยาบ้ามาแน่นอน
ไม้ไม้อันนั้นเนี่ยรอรอหน้าหนาวแล้วก็เอามาเผาเนี่ยแหละ
เออ
อืม
อ๋อแล้วมีเมื่อวาน
มึงมีตังมาเอามาเผาเหรอ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่าเขาบอกว่าหลอกหลอกขายเก้าพันมาอีกแล้วเมื่อวานเมื่อคืนนี้เองเมื่อคืนนี้ผมเปิดดูคอมเมนต์นะหลอกขายเก้าพันที่พูดมาทุกอย่างนี่เพื่อจะขายต้นพันธุ์โอ้โหมันคิดได้แค่นี้สมองมัน สมองมันคิดได้แค่นี้จริงๆ ที่พูดมาทุกอย่างยกเมฆไอ้สี่ร้อยกิโลยกเมฆยกนู่นยกนี่มาเพื่อที่จะขายต้นพันธุ์มันคิดแค่นี้ประเทศเราไม่เจริญเพราะคนแบบไหน คนแบบนี้อ่ะ
ใช่
เพราะว่าเอาสิ่งดีๆสิ่งที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงก็ไม่เห็นใครปลูกปลูกอ้อยเป็นสิบไร่เนี่ยมันก็ไม่เห็นมันจะเก็บเงินสิบล้านได้สักทีนะ
เดี๋ยวประเทศเวียดนามจะมีประมูลต้นที่สวนตรงสวนสาธารณะใช่
แพงที่สุดใช่ไหม อ๋อสวนสาธารณะตรงนั้น
ใช่
พรุ่งนี้เราไปดูไหม
ตรงที่สวนสาธารณะของ รัฐนะ
ครับ
ไม่ใช่ตรงสวนสาธารณะเราไปอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นอ่ะเขาจะประมูลเมื่อไหร่ประมูลเดี๋ยวหนูพาไป ถ่ายดู
พาไปดูโอเคประมูลเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่
ใช่ จะได้ได้รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
ไปดูจริงๆไปถ่ายเองนะครับท่านผู้ชมไปดูมันก็จริงทุกอย่างนะพามาดูขนาดนี้ ดีนะเขาไม่บอกว่าไม้ฉำฉาหรือเปล่า ไม้ฉำฉาเอามาแซะกระพี้ไม้จัดฉากแบบนี้
คนที่มีวาสนา
ไม่นะท่านผู้ชมนะครับไม่นะไม่เป็นแบบนั้นนะ ไม่เป็นแบบนั้นคือประเทศเราควรจะต้องพัฒนาได้แล้วนะครับควรจะต้องพัฒนาได้แล้วมันก็ ล้มลุกคลุกคลานมานานเนาะประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นบางคนก็บอกว่าถ้ามันดีจริงรัฐบาลก็ส่งเสริมแล้วสิผมก็ไม่เคยเห็นมันจะส่งเสริมอะไรที่มันดีนะแบบ
ไม่เชื่อบินมาดูเลยครับ
แบบแบบที่มันแพงๆอ่ะ แบบรัฐบาลส่งเสริมปลูกยูคาได้ตันละล้านอย่างเงี้ยหรือเยอะๆอย่างเงี้ยไม่มันไม่มีอ่ะยูคากิโลเท่าไหร่นะ ตันละเจ็ดร้อย
ประมาณ ถึงเก้าร้อย
ตันละเก้าร้อยตันละเก้าร้อยกิโลละเก้าสิบสตังค์ อันนี้กิโลเท่าไหร่
กิโลละห้าร้อย
ตำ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 เลยกิโลละห้าร้อย
ห้าร้อยได้ ห้าร้อย
มันก็ ดีกว่าปลูกยูคานะ
ใช่
แน่นอนท่านผู้ชม
หนูยังไม่เคยเห็นไม้ชนิดไหนที่ปลูกสิบปีแล้วได้เงินขนาดนี้นะ
อ่า ใช่ไร่ละล้านกว่าบาทนี่มันไม่มีที่ไหนอ่ะไม่มีอะไรไอเราพูดอ่ะเรารู้เราทำทุกอย่างเนี่ยเราทำมาทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม
ที่นี่แทบจะไม่ดูแลอะไรเลยปล่อยไก่อยู่ข้างล่างอีก
นี่ก็ไม่เห็นทำอะไรเมื่อเมื่อกี้ที่เราเดินมานะบ้านแต่ละหลัง เขาก็แทบไม่ต้องทำอะไรปลูกไว้ถามว่าคุณทำอาชีพอะไรให้คุณไปทำ สุดท้ายคุณกลับมาบ้านคุณก็มีทรัพย์สินอยู่บ้านอีก
ไม้มันก็โตไปของมัน
โตไปของมันเอง
โตไปเรื่อยเราไม่ได้ไปทำอะไรมัน
นะครับมันดีขนาดนี้
คน พี่ก็ดูคนแถวบ้านนี้เขาก็ ใช้ชีวิตพอเพียงอ่ะเห็นไหมบ้านหลังใหญ่มากแต่เขาก็เป็นคนธรรมดามากอ่ะ
ใช่ เศรษฐกิจพอเพียงคุณต้องมีสินทรัพย์อยู่ที่บ้านก่อนนะฮะคุณจะพอเพียงแบบยังไม่มีตูดอะไรเลยสักอย่างเราก็พอเพียงคือตายอย่างนั้นตายแน่ นะ
มันมันมันต้องเพียงพอซะก่อน
อ่าถ้าคุณปลูกรอบบ้านแล้วคุณบอกพอเพียงไม่มีปัญหาเพราะรอบบ้านเดี๋ยวมันโตขึ้นเองมันโตขึ้นเองมูลค่าเพิ่มมันจะสูงขึ้นเองอันนั้นพอเพียงได้นะครับเรามีแล้วเราถึงพอเพียงระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ของจริงทุกอย่าง เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องขายในประเทศไทยขายแน่นอน เราต้องขายแน่นอนนี่คือความจริงที่คุณจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นหนีความจริงเนี่ย
ใช่
สิ่งที่เราทำมาเนี่ยสิบปีผ่านมานี่ก็ความจริงในประเทศเวียดนามถามว่าคนเวียดนามมาบอกว่ามันไม่จริงหรอกมันเอาต้นฉำฉามาทำเนี่ยแบบเนี้ยมันหลอกลวงมันจะพูดยังไงก็แล้วแต่นี่คือความจริงนะครับวันหนึ่งคุณจะเห็นเองวันหนึ่งในเมืองไทยคุณจะเห็นเองท่านจะเห็นเองนะครับคือคำพูดอ่ะใครพูดยังไงก็ได้ ตราบใดที่ยังมองไม่เห็นนะครับก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมแต่ว่าสิ่งที่เราทำเราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรเป็นประโยชน์กับประเทศไทยในสิ่งที่เราพอจะทำได้ผมทำได้นะท่านผู้ชมการกระทำของผมเนี่ยมันไม่ได้สิ่งที่มันดีงามอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันสามารถที่จะเป็นความหวังให้เกษตรกรให้เกษตรกรผู้ปลูกได้มีรอยยิ้มมีความสุขมีเงินออมในบ้านของตัวเองได้อันนี้ผมก็แค่นี้เราก็โอเคแล้วนะ
ถือว่าเป็นเครื่องมือตัวใหม่ในการช่วยเหลือเศรษฐกิจพี่น้องเกษตรกร
คุณอยากปลูกอ้อยคุณก็ปลูกไปคุณปลูกมันสำปะหลังปลูกไปแต่ส่วนหนึ่งคุณปลูกนี่รอบบ้านเนี่ย
อ่า
คุณก็มีตังค์แล้ว
ใช่
แค่นี้นะครับมีเงินออมอีกก้อนหนึ่งแค่นั้นเอง
ไม่ไม่ต้องคิดเยอะคิดแค่นั้น
อย่าไปคิดเยอะ
ปลูกทิ้งไว้ปลูกไว้
ความเชื่อความเชื่อที่ฝังใจคนไทยก็คือถูกหลอกขายคนจ้าไม้ประเภทสกูเรื่องพวกนั้นมา
สิบต้นยี่สิบต้นเออ
เมื่อวาน
มันคนละอย่าง
ท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ความเชื่อของคนไทยไม่ได้มาจากอะไรครับมาจากตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาเลยในทีวีในทุกอย่างเกษตรกรคำว่าเกษตรกรไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดคำว่ารวย
รวย
ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดคำว่าเงินล้าน
อืม
เพราะมันคือการหลอกลวงอันนี้คือมันฝังหัว
อืม
ผมว่าไอ้ชนชั้นปกครองหรืออะไรก็แล้วแต่ใครที่มันปกครองประเทศอยู่ปกครองแล้วปกครองอีกปกครองหมุนไปหมุนมาเขาก็ฝังหัวเราว่าเกษตรกรมันต้องจนไง
ครับ
พูดคำว่ารวยนี่ไอ้นี่มันหลอกละไอ้นี่มันโกหกละ
เออ
มันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้เกษตรกรจะต้องรวยแต่คุณเห็นเกษตรกรในญี่ปุ่นรวยไหม
อ่ารวย
รวย
เกษตรกรในเกาหลีใต้รวยไหม
รวย
ในออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวยไหม
รวย
เกษตรกรในนิวในในเนเธอร์แลนด์
อ่า
รวยทั้งนั้น
ยุโรปอังกฤษ
ครับ
ฝรั่งเศสรวยหมดยกเว้นเกษตรกรไทย
ไทย
พวกผมไปเห็นมาแล้วเกษตรกรนิวซีแลนด์พวกผมได้ไปอยู่
โอ้ยเขา
เขารวยกันหมดครับ
เขารวยกัน
เขานั่นอยู่เป็นแบบราชาฝรั่งเศสอะ
ทีนี้ทีนี้ในส่วนนี้คุณโต้ง ผมอยากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง อายุหลังเกษียณวัยหลังเกษียณอย่างพวกผมเนี่ย
ครับ
คือเท่าที่คุยกันมากับเพื่อนเพื่อนที่เกษียณแล้วเนี่ย ก็จะมีประเด็นประเด็นหลักๆประเด็นสำคัญคือแน่นอนแหละทุกคนหลังเกษียณคือหนี้
ครับ
มีหนี้ติดตัวมาด้วย
แล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเอาเงินไหนไปใช้ให้มันหมด
อืม แต่ทีนี้ทีนี้พอไม่รู้พอไม่มีไม่มีไม่มีโอกาสที่จะทำให้ปลดหนี้ได้หนึ่งก็อาศัยว่าลูกจะใช้หนี้ให้
ครับ
อ่าส่งลูกเรียนสูงสูงให้ลูกหวังหวังว่าลูกจะมาช่วย
หวังกับคนอื่น
อ่าสอง
ลูกลูกลูกก็บอกว่าแค่ผมก็จะตายแล้ว
อ่า ก็จะ <laughs> แล้วที่หนักที่สุดก็คือพวกชีวิตวัยหลังเกษียณบอกว่าถ้าตายแล้วก็หมดหนี้เอง
อืม
ใครบอกครับ
อ่าอย่าคิดครับอย่าคิดอย่าคิดผิดครับนั่นทำผิดมาตลอดลูกเมียลำบากอีกขายไร่ขายนาปลดหนี้ให้ตัว
ลำบากครับ
สร้างสร้างหนี้สินให้ลูกหลานอีก
เอง เพราะนั้นฝากไปยังพี่น้องที่อยู่ในวัยเกษียณเหมือนอย่างพวกเรา นี่คือเครื่องมือตัวสุดท้ายของพวกเราที่จะปลดหนี้ได้ก่อนตาย
โอกาสมาถึงแล้วครับรีบตัดสินใจ
ขอเตือน
ผมกล้าพูดได้เลย
ขอเตือนนิดนึงครับ หงมู่หนึ่งเดียวไม้ฮวงหัวลี่จะต้องซื้อพันธุ์ กล้าไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ
อืมอืม
ทีนี้กล้าถูกหลอกขายเยอะ
นี่แหละ ครับ
ต้องระวังนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราวันนี้วันนี้เราไม่ขายกล้า <laughs> ไม่ได้ขายกล้าเราเรามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าไม้เนี่ยต้นเนี้ยสองล้านบาทเนี่ย ถ้าใครที่ยังมองไม่เห็นอยู่เนี่ยติดตามดูต่อไป
คุณโต้งผมฝากเลยว่าผมดรแดง นะครับดรวิชัยมงคลแปลกศิลป์จบสาขาวิจัยและประเมินผล ที่พักที่อยู่อาศัยอยู่ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดกล้าท้าให้พิสูจน์และรอติดตามผมว่าผมจะปลดหนี้ได้ก่อนตายด้วยไม้ชนิดนี้หรือไม่ปีเจ็ดสิบเห็นกันครับเจ็ดสิบผมจะเริ่มขายไม้ครับผม
บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราสร้างทีมขึ้นมานะครับทุกคนทุกคนที่เป็นทีมงานที่ทำงานร่วมกันมานะครับผมขออนุญาตกล่าวถึงทองดีก้าวหน้าการเกษตรก็เหมือนกันนะครับที่ทำมาเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วกับทองดีก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าต้นกล้าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนส่วนการดูแลรักษาอะไรท่านก็ต้องดูต้องติดตามด้วยนะครับมีวิธีการดีๆยังไง ส่วนของบริษัทหงมู่ก็เช่นเดียวกันคนอื่นใครก็แล้วแต่ที่เป็นตัวแทนของหงมู่ทุกคนนะฮะทุกที่ในประเทศไทย เราจะ มีความรับผิดชอบแน่นอนเราเราไปเก็บซื้อไม้แน่นอนเราไม่ได้ทำมาเพื่อที่มาขายต้นกล้าพันธุ์แล้วปิดบริษัทหนี นะครับอันนี้คือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราต้องมีความรับผิดชอบกับคำพูดกับสิ่งที่เราทำมา แล้วทุกๆคนที่ติดตามชมดูนะครับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์เนี่ยเอาชื่อเป็นประกันเลยเพราะว่าผมทำงานมาหลายปีมากนะครับ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาทำตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่ทำไผ่ด้วยไผ่ยักษ์ทำตัวนี้ด้วยไม่เคยผิดหวังท่านผู้ชมแล้วก็ไม้ชนิดนี้นะครับตอนนี้เราพาไปดูทั้งในเกาะไหหลำทั้งในประเทศเวียดนามเนี่ยตลาดมันมีจริงเขาซื้อขายกันจริงๆต้นนี้มีคนซื้อแล้วด้วยเนี่ยสองล้านบาทเนี่ยสองล้านบาทเขายังซื้อนะครับจากนี้ต่อไปเกษตรกรชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับมันจะไปดังตอนที่เราขายไม้แล้วมันค่อยดังก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครใจร้อนก็ปลูกก่อนใครที่ ดูข้อมูลแล้วข้อมูลเต็มที่ปลูกไปเลยปลูกไปพร้อมกันกับเราเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ส่งมาขายพร้อมกันกับเราวันนี้มีพิธีนะครับมีพิธีเซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับกับบริษัทหงมู่เวียดนามซึ่งจะซื้อไม้ ในประเทศไทยเนี่ยหงมู่เวียดนามเขาซื้อทั้งหมดแน่นอนนะครับแล้วก็ในประเทศจีนก็มีตลาดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวรอ คุยกับคุณโต้งก่อนว่าจะ
สำหรับวันนี้นะครับ
สะดวกวันไหนแน่
ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะแล้วรับยังรับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ